สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องพระนมสอนให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ทางช่องเรานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาถัก สายคล้องแมสรูปโบงามๆฉ่ำๆนี่ค่ะ รูปโบสวยมากน่ารักกิ๊บเก๋ยูเลกานะคะ ตัวนี้โบใหญ่นะคะ ส่วนสายสายของเขานะคะ ก็ถักเป็นโบเล็กค่ะ นี่ค่ะ โบเล็กโบเล็กโบเล็กไล่ไปนะคะ นี่ อันนี้คือสายคล้องแมสรูปโบของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยจ้า วิธีถักก็ง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นั่นเองนะคะ มือใหม่หัดถักก็ถักได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็ ถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะใช้ไหมพรมสีพายนะคะ ของ Indosilk เดี๋ยวตัวอย่างจะทำเป็นสีชมพูให้นะคะ แล้วก็มีเข็ม เข็มเราก็จะใช้ เบอร์ สามทับศูนย์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเกี่ยว ตัวเกี่ยวแมสนะคะ แล้วก็ที่ตัดได้แค่นั้นเอง อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มก็ง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้ คล้องเป็นวงกลมก่อนนะคะ นี่ค่ะ โซ่หนึ่งวัดล็อกไว้นะคะ แล้วก็ให้ถัก X ลงไปในนี้ ถัก X ลงไปนะคะ ถัก X ก็หมายถึง หมายถึง Single Crochet นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คนถัก ถักแบบพักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะคะ ถัก X ทิ่มลงไปในวงห่วงนี้เลยค่ะ ในวงกลมนี้เลยค่ะ โดยที่เราไม่พันหัวเข็ม ขึ้นมาได้ ก็จะได้สองห่วงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ลอดสองห่วงเลย อันนี้คือครั้งที่สองนะคะ X ครั้งที่สาม สี่ ทันไหมคะ นี่คือการวิธีการถัก X นะคะ ห้า และก็หก อ่า ได้ถัก X หกครั้งแล้วนะคะ งานก็จะได้ในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆดึง ไหมด้านล่างให้ให้ให้ชิดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บไหมตัวนี้ไปในตัวเลยนะคะ เก็บไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ หลักแรกเลยนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ทิ่มไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ ดึงออกมา ดึงยากนิดหนึ่ง เพราะคนถักชอบถักแน่นๆนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านเลยจ้ะ ก็จะได้งานลักษณะนี้ นะคะนะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆถักโซ่แปด โซ่แปดแล้วนะคะ เราลงหลักถัดไปเลยค่ะ ไม่เว้นหลักนะคะ ลงหลักถัดไปเลยนะคะ ทิ่มลงไปแล้วก็จะได้มาสองห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ ถัก ลอดหกสองห่วงเลย นี่คือถัก X นะคะ แล้วก็ถัก X อีกครั้งหนึ่งลงไปในหลักเดิม ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ อย่างนี้นะจ๊ะ โอเคไหมคะ ต่อไปให้เพื่อนๆถัก ทิ่มลงหลักถัดไปเลยนะคะ ถัก X เหมือนกัน นะคะ แล้วก็ถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ หลักในหลักถัดไปนะคะ ไม่ลงหลักเดิมแล้วนะคะ โอเค จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ นะคะ พอได้ สี่ เอ็กซ์ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ถักโซ่แปด โซ่แปดนะคะ สอง สี่ หก แปด เกินจ้า ถักไวไป อ่ะ เสร็จแล้วก็ลงในที่ทิ่มลงไปนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ ไม่เว้นนะ ถัก X ถัก X เมื่อกี้จุดนี้เราถัก สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ จุดนี้ก็เช่นกันนะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ เช่นกันค่ะ นะคะ สอง เอ็กซ์ ลงไปในหลักเดียวกัน แล้วก็จะมา หลักถัดไปถักแค่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ หลักถัดไปก็ถักแค่ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วมันก็จะมาจบตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆถัก double crochet ลงไปในนี้นะคะ หรือถัก F นั่นเอง ลงไปในนี้นะคะ ในวงกลมนี้นะคะ ถักลงไป ถัก double crochet ลงไปนะคะ ในนี้ประมาณไม่ใช่ประมาณนะจ๊ะเอาให้ตรงเลยนะจ๊ะ สิบหกครั้งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถัก ลงไปในนี้สิบหกครั้งนะคะถักแป๊บเดียวนะคะ ถักแป๊บเดียวจริงๆค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้สายคล้องแมสที่สวยงามน่ารักแล้วก็เป็นฝีมือของตัวเองนะจ๊ะ อ่าเรามาดูต่อนะคะเดี๋ยวมาเช็คก่อน อ่าสองสี่หก แปด สิบสิบสองสิบสี่นะคะอีกสองครั้ง อีกสองครั้งนะคะ ถัก F อ่าครบสิบหกแล้วจ้ะเพื่อนๆพอครบสิบหกแล้วให้ ทิ่มเข็มลงไปตรงนี้หลักแรกเลยนะ เราก็จะได้งานออกมาในลักษณะนี้นะคะ พอได้แล้วต่อไปเลยนะคะ ถักโซ่แปด สี่ห้า หก เจ็ด แปดนะคะพอได้โซ่แปดแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วนับจากบนลงมานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ทิ่มลงไปในโซ่ที่สี่ นะคะ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้สามนะคะ ลอดทีละสองห่วง นะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถัก F นะคะ นี่ค่ะ ถัก F ได้สี่ครั้งนะคะ ครั้งที่ห้านะคะเพื่อนๆให้ พอขึ้นมาสามอันนี้ใช่ไหม พอได้สามห่วงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลอดลอดหมดเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆ ทิ่มลงไป ใน หลักถัดไปอย่างนี้นะคะ ทิ่มลงไปในหลักถัดไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ พอทิ่มลงไปแล้วนะคะ ก็ ดึงลอดผ่านเลยค่ะเราก็จะได้ชิ้นงาน ได้น้องโบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำอีกอันนึงนะคะ มาฝึกถักพร้อมๆกันเลยนะ นี่ค่ะ โซ่แปดเหมือนเมื่อกี้เลย นะคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ นับลงมาสี่แล้วก็ทิ่มลงไป แล้วก็ถัก F ลงไปเลยค่ะ นะคะ คนไหนที่เข้ามาชมแล้วนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถเม้นสอบถามคนถักได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใครอยากได้ไหมสวยๆ ไหมสวยๆ ไปถักกันนะคะ ก็สามารถทักมาที่เพจพนมถักฝันได้เลยนะจ๊ะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ มีอุปกรณ์การถักครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่า ได้สองอันแล้วนะจ๊ะ นี่ เหลือโบอีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เรามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ถัก F ลงไปตรงนี้เลยค่ะ ในช่องนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราถักแมสก็มีขายนะคะ ทักมาได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ฝั่งเมื่อกี้เราถักไปเท่าไหร่คะ สิบหกใช่ไหม ฝั่งนี้เราก็ถัก สิบหก เหมือนกันนะคะ วิธีเทคนิคการถักให้ชิ้นงานเสมอกันนะคะ เรา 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 เราจะต้อง เนี่ยค่ะ นิ้วนี้ล็อกไว้ แล้วฝั่งเนี้ย นิ้ว นิ้วชี้ฝั่งเนี้ยก็ต้องทำไหมให้มันตึงสม่ำเสมอนะคะ ทำไหมให้ตึงสม่ำเสมอ ชิ้นงานออกมาก็จะสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็จะออกมาสวยงามนะคะ อันนี้สายคล้องแมส หลายๆคนก็อาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมช่องพระนมสอนให้ พาถักแต่สายคล้องแมส เพื่อนๆค่ะ รู้ไหมคะว่า สายคล้องแมสทุกวันนี้นะคะ ขายดีนะคะ คนถักทำขายเส้นละเท่าไหร่รู้ไหม เส้นละ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ มีลูกค้าสั่งออเดอร์มากันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทำขายด้วยค่ะ มีรายได้เสริมนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเช็คดูก่อนนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก เห็นไหมคะ โมยังไม่ทันจบเลยค่ะ เสร็จแล้ว อ่า ได้ตรงนี้แล้วมาถัก X ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะแป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆอ่าทีนี้สายคล้องแมสเราจะมีสองฝั่งใช่ไหมคะให้เพื่อนๆถักไว้เลยนะคะ สองอันนะคะ เสร็จแล้วเรามีอันนึงอันนี้แล้วใช่ไหมคะ พักไว้ก่อนเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสายนะคะอันแรกนี้เราจะตัดนะคะพอถึงตรงนี้เราตัดพอมาอันนี้นะคะเราจะไม่ตัดนะคะเราจะใช้วิธีการเลื่อน เลื่อนไหมนะคะเทคนิคการเลื่อนไหมก็ทิ่มลงไปแล้วก็ดึงลอดผ่านอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ มันก็จะเป็นชิ้นงานเหมือนเหมือนเราไม่ได้ มันก็เป็นคล้ายๆกันเลยจ้ะไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะคะแค่เราเลื่อนห่วงไปในจุดที่เราอยากจะถักนั่นเองนะคะ คนไหนสนใจที่จะ ฝึกทำหรือว่าทำในช่วงโควิด work from home อย่างเงี้ยค่ะแก้เครียดก็สามารถทำได้เลยนะคะ ไหมที่เราถักอยู่เนี่ยค่ะเป็นไหมอินโดซิลนะคะเพื่อนๆเนี่ย จะบอกว่ายิ่งซักยิ่งสวยนะคะยิ่งซักยิ่งสวยยิ่งเงานะคะดูสิ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ผลงานของการใช้ แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยนะคะช่วงนี้ก็เป็นห่วงสุขภาพทุกๆคนเนาะ โควิดเยอะจังเลยดูแลสุขภาพด้วยนะคะอ่ะเรามาเลื่อนห่วงมาถึงตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆถักโซ่สิบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสิบแล้วล็อกไว้นะคะแล้วถักต่อไปสี่ ได้สี่แล้วนะคะ เราก็ ทิ่มลงไปในโซ่หนึ่งที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้ค่ะ นะคะ ลอด ได้สองห่วงพักไว้ก่อนนะคะ ลงไปหลักเดิมอีกนะคะ อ่าเราจะมาทำโบจิ๋วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ลงไปอีกหนึ่งครั้ง นะคะอยากได้โบใหญ่หน่อยก็ลงไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ตรงนี้หนึ่ง สอง สี่ ห้า นี่นะคะได้งานลักษณะนี้นะคะ ได้ห้าแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆลอดทั้งหมดเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ นะคะต่อไปค่ะโซ่สาม โซ่สามแล้วลงในหลักนี้นะคะ ในตรงนี้นะคะ อ่า ดึงขึ้นมา พักไว้แล้วก็ทำอีกค่ะ แล้วเราจะบอกว่าไหมอินโดซิลนี้นะคะ เนื้อแน่นมาก แล้วคนถักก็เพิ่งมารู้จักไหม แต่ก่อนก็รู้จักแต่ไหมพรมไหมพรม เราก็คิดว่ามันมีแค่ไหมอันเดียวที่เราสามารถนำมาถักได้ แล้วเราก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามันมีไหมชนิดอื่นแบบอื่นไหม นะคะ รู้จักแต่ไหมพรมไหมพรม ไม่รู้ว่ามันมีหลายแบบหลายอย่างหลายยี่ห้อนะคะ เพิ่งมารู้จัก เมื่อปีสองปีที่โควิดมานี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ นะจ๊ะ เสร็จแล้วจากโบจิ๋ว น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลย นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ต่อไปนะคะ โซ่สิบ แปด เก้า สิบนะคะ พอได้โซ่สิบแล้วก็ให้เพื่อนๆถักเหมือนอันนี้เลยค่ะ นะคะ ถักเหมือนกันเลยนะคะ ล็อกไว้ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็ แล้วก็ทิ่มลงไปโซ่ที่หนึ่งที่ เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ถัก ยาวๆเพลินๆไปเลยนะคะ ถักตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการ ที่พ่อแม่พี่น้องต้องการเลยนะจ๊ะ เอ่อ ก็ไม่ค่อยคุ้นคำว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ คิดซะว่าเราเป็นเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนกันสำหรับคนที่หลงรักงานถักเนาะ ก็เป็นเพื่อนกันในช่องพระนมสอนให้นี่แหละค่ะ นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ทำไมถึงถัก Crochet หลายๆคนก็ถามมา มันสามารถสร้างสมาธิให้คนถักได้ สามารถคลายเครียดให้คนถักได้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆ ห้าบาทสิบบาทนะคะ ก็ได้ นี่ค่ะ เสร็จไปสองอันแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ให้เพื่อนๆถักยาวๆเพลินๆไปเลยค่ะ ตามความยาวของตัวเองต้องการเลยนะจ๊ะ ขอแบตหน่อย ขอแบตหน่อย มาค่ะเพื่อนๆ เราก็ถักได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกับโบอีกอันนึงที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย หาจุดกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วก็ทิ่มลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทิ่มด้านหลังนะคะ แล้วก็พันเลย นี่ ดึงลอดมาเลยค่ะ นี่คือเป็นอันว่า เสร็จแล้วนะคะ กับการ ถักสายคล้องแมสรูปโบสวยๆของเรานี่เองนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ พอถักเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงมั่งคะ ถักทันกันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันก็ กด stop หรือดูหลายๆรอบก็ได้นะคะ เจ้าของช่องไม่ว่าค่ะ ยังไงยังไงก็ ดูจบคลิปแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจให้นิดหนึ่งนะคะ ขอลองกำลังใจหน่อยนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องพระนมสอนให้หน่อยนะคะ เผื่อเรามีคลิปน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ถักง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้มาฝากเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิป การถักนั่นนู่นนี่ของน่ารักน่ารัก เอาไปฝากเพื่อนๆหรือสร้างรายได้ ก็ได้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ สายคล้องแมสของเรา นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็ สอยตะขออันนี้ ใส่ได้เลย โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สายคล้องแมสโบ เล็กโบใหญ่ของเรา ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ